ในฐานะที่พี่เป็น purser หัวหน้าลูกเรือใน flight นี้ พี่ขอต้อนรับน้องใหม่ทุกคน และขอให้ทุกคนตระหนักเอาไว้ว่า เราจะทำหน้าที่เจ้าบ้านที่ดี ดูแลผู้โดยสารให้ได้รับความสุขสบายตลอดทั้งเที่ยวบิน แล้วใครจะได้อยู่ประตูหนึ่งคะ ประตูที่หนึ่งเป็นประตูที่ต้องใช้พนักงานต้อนรับที่สวยที่สุด ถ้าดูจากความสวยแล้ว ก็ควรจะเป็นพี่เอง
สวัสดีครับ ท่านผู้โดยสาร ยินดีต้อนรับสู่เที่ยวบินนี้ เพื่อความปลอดภัยของท่าน โปรดให้ความสนใจชมสาธิตการใช้อุปกรณ์ต่อไปนี้จากพนักงานต้อนรับของเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Welcome to Royal Orchid Service. กรุณาเก็บสัมภาระในช่องเก็บของเหนือศีรษะ ช่องเก็บของเหนือศีรษะ ช่องเก็บของเหนือศีรษะ For your safety, please place your hand luggage in the overhead compartment. หรือใต้ที่นั่งด้านหน้า ใต้ที่นั่งด้านหน้า ใต้ที่นั่งด้านหน้า Or under the seat in front of you.
ท่านผู้โดยสารคะ เมื่อนั่งประจำที่ กรุณารัดเข็มขัดให้กระชับตลอดเวลา Please keep your seatbelt fastened low and tight when seated at all times. นี่คือวิธีปลดเข็มขัดที่นั่งค่ะ นี่คือวิธีปลดเข็มขัดที่นั่งค่ะ
เบาะที่นั่งของท่านสามารถปรับเอนได้ด้วยระบบเสียง เพียงแค่ท่านพูดออกมาดังๆว่าเอนที่นั่งของท่านก็สามารถปรับระดับได้ตามที่ท่านต้องการ
เอน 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 เอนอีก เอนอีก
ความดันอากาศในห้องโดยสารนี้ ปรับไว้เพื่อความสบายของท่าน ในกรณีฉุกเฉิน หน้ากากออกซิเจนจะปล่อยลงมาโดยอัตโนมัติ สวมหน้ากากครอบปากและจมูก ดึงสายรัดให้แน่น Secure the mask over your nose and mouth with the straps. แล้วหายใจตามปกติ แล้วหายใจตามปกติ เรามีความยินดีที่จะอำนวยความสะดวกสบายด้วยความเต็มใจตลอดการเดินทาง
With a touch of Thai, it's our pleasure to ensure your comfort while traveling with us.
ขอบคุณครับ
Thank you for your attention and have a pleasant flight.
ก็อยากดูแล แต่กลัวจะเพลอจนเพลอทำเกินหน้าที่ ก็ถูกให้เป็นแค่คนรู้จักเลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที จึงทำเท่าสิ่งที่มี ยามเห็นเธอเป็นทุกข์ใจ ห่วงอยู่ไกลๆจะ ในเรื่องที่พอช่วยได้
เรียนท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้เที่ยวบิน Academy Fantasia เอ เอฟ ศูนย์ศูนย์หก ได้ลงจอดณท่าอากาศยาน Impact Arena เมืองทองธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางสายการบิน Academy Fantasia หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความไว้วางใจจากผู้โดยสารทุกท่าน กลับมาใช้บริการของเราอีกครั้ง และขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณครับ